คลิปนี้มาเมาท์มอยเกี่ยวกับประเด็นสินค้า LLOUD หลังจากที่แฟนๆของน้องลิซ่าได้สั่งสินค้า หลังจากที่น้องมาวางขายในเว็บไซต์ใช่ไหมคะ ผลิตออกมาไม่เยอะ และก็ล่าสุดนี้สินค้าของน้องลิซ่าก็ทยอยส่งแล้ว ซึ่งหลังจากที่ส่งมาก็มีแฟนคลับทยอยออกมารีวิว อย่างพี่ท่านนี้ก็ได้เสื้อยืด เสื้อจริงๆนี่สวยนะคะ ไม่บางเลย และก็มันจะเป็นผ้าลายทางเล็กๆเล็กๆนะคะ คือผ้าดีมากๆ
คือมันเป็นดีไซน์มีความ street อะลาวนะครับ <laughs> เหมือนเป็นผู้ชนะเลย เป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
หลายคนก็เลยถามหาว่า อุ้ยน้องลิซ่าคะมีรีสต็อกหรือเปล่า แน่นอนว่ามันเป็น Limited Edition ผลิตมาจำนวนจำกัดจริงๆ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ชิ้นเท่านั้น เนื่องด้วยโอกาสวันเกิดของน้องลิซ่านั่นเอง โอ้โห ซึ่งบางคนนี่นะเขาได้ทั้งหมวกเสื้อยืดกระเป๋า คือบางคนได้ครบทุกชิ้นเลยค่ะ ปังมาก อยากจะถามว่ากดทันได้ยังไงก่อน และก็เป็นการปักทุกชิ้นเลย หลายคนก็ออกมาทำคลิปและก็รีวิวกันเยอะเลยนะ มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะคะ จะต้องมีแต้มบุญด้วย แอดก็ยินดีด้วยสำหรับใครที่ได้ของแล้ว และก็สำหรับใครที่กดทัน แต่ว่าอนาคตแอดก็คาดว่าคงจะมีออกมาให้เราได้สั่งซื้อกันแหละ หมายถึงว่าน่าจะเป็นคอลต่อไป น่ารักมาก เสื้อก็สวย ลิลลี่แต่ละคนก็น่ารัก
Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand.